โอ้โห อ่ะ โอ้โห จากประสบการณ์ที่
จากประสบการณ์คือดาบอะไรครับเนี่ย
ทำงานกับพี่โอ๊คเออผมว่าดาบไทยแล้วกันมีตะกรุดอยู่
อ่าใช่
อ่า
เขาเรียกดาบไทยแบบญี่ปุ่น
อ๋ออุ้ยใช่ใช่เคยมีคนถาม
นะ ครับใช่เคยมีคนถาม
อืมแต่ไม่เคยแต่ไม่เคยเอาให้ดูจริงๆ
น่าเขาบอก
อ่างวดนี้ได้ดูแล้วนะครับ
เขาบอกอยากเห็นดาบไทยแบบญี่ปุ่นแล้วก็เออไปค้นมานะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยก็
อ่า ครับ
ก็เป็นทรงญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าตีในเมืองไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขาถือว่าเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นแหล่งเลยเพราะว่าสมัยอยุธยาเนี่ยคนญี่ปุ่นไปอยู่ที่เมืองนั้นเยอะ
อืม อ๋อ
แม้แต่ที่เขาเรียกอะไรนะออกยาเสนาพิมุกใช่ไหมฮะ
ครับครับ
นั้นท่านยามาดะเอง
ครับ
นะท่านก็เป็นคนริเริ่ม นะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็ก็เหมือนว่าเป็นที่นิยมกัน
โอ้นี่ ครับ
นะฮะในนักสะสม
อืมได้วิชาเข้ามา
ครับ ได้วิชาเข้ามานะฮะเพราะว่ามีทั้งแบบอารมณ์แบบญี่ปุ่นแล้วก็มีถักตะกรุดแบบไทยด้วย
นะครับอ่า นะครับผม
นะครับ
การไหลรวมของวัฒนธรรมไม่ได้จำเพาะเจาะจงแค่การแต่งกาย อาหารหรือภาษาที่ใช้ ศาสตราวุธก็เช่นกัน เผลอๆสามารถบอกช่วงเวลาที่สองประเทศได้รู้จักกันได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆว่าไหม